สวัสดีค่ะ วันวีค่ะ
เอมม่าว่าซั่นค่ะ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับวงการความงาม
อืม
ซึ่งเทรนด์ปัจจุบันอะมีอะไรเธอที่น่าสนใจ
เทรนด์ปัจจุบันตอนนี้เลย ล่าสุดสงครามลดน้ำหนัก
มันยังไง
เออ
มันคือยังไง
ก็คือตอนเนี้ยด้วยประสบการณ์ตรงใช่ปะฉันใช้ยาฮอร์โมนคุมหิว เพราะว่าแบบอยากรู้ว่ามันจะคุมหิวได้ยังไง เพราะฉันน่ะหิวหิวตลอดแล้วก็ตั้งแต่ต้นปีประสบปัญหาก็คือ น้ำหนักฉันโดดขึ้นไปที่หกสิบซึ่งไม่เคยแตะเลขหกตั้งแต่มกรามาจนถึงพฤษภาเว้ย พยายามแล้วนะทำ ไอ เอฟ คุมอาหาร ทุกอย่างไม่กระดิกเลย แล้วฉันศึกษายาตัวนี้มาใช่ปะฉันก็เลยแบบลองใช้ที่ฉันบอกเธออะฉันก็เริ่มใช้ก็คือประมาณเดือน
อืม
มิถุนา
อืม
เออใช้มิถุนาเสร็จปุ๊บ น้ำหนักจากหกสิบลงไปเลย เออสามกิโลหนึ่งเดือน
ลงกี่โล ลงกี่ อืม
แล้วสิ่งที่ Amazing คือจากสมองที่มันเคยอยากกินอะไรทุกอย่างเว้ยโมโมมากุโระโอมากาเสะใดๆๆที่ชวนเธอกินอ่ะ มันไม่มีสมองคิดตรงนั้นเลยมันคิดไม่ออกเลยอะแต่ว่าจะบอกว่ามันมันดี
อืม
ฉันก็เลยมาเล่าให้เธอฟัง แต่ว่าเธออะก็เลยอยากใช้ใช่ไหม และฉันก็เลยบอกเธอว่าอย่า
ใช่
เพราะเธอผอมแล้ว เธอจะใช้ทำไม
ไม่แต่ดูอะเหมือนเราเป็นคนผอมใช่ไหม
อ่า
แต่ว่ามีปัญหาไขมันที่ขาเยอะมาก
อืม
คืออยากลองตัวเนี้ย
อืมฉันไม่เคยเห็นไขมันเธอ
อยากลองดูว่าตัวเนี้ยมันจะช่วยลดไขมันที่ขาได้ไหมเออก็เลยแบบฉันเชื่อเธอฉันก็เลยแบบลองลองแบบเหมือนลองแบบมาใช้กับตัวเองดู
อืม อืม อ่ะ พอเธอบอกว่าไขมันใช่ป่ะ เธอมีปัญหาเรื่องไขมันที่ขาทำไมเธอไม่ดูดอ่ะ
เออเพราะว่า
ตรงจุด
ไม่พอพอพอไปดูดอ่ะฉันก็ต้องมันผิวมันจะเหี่ยวไงฉันเลยไม่อยากไปดูดไขมันที่ขา
ตรงจุด อืม อ่า
ต้องมาดูแลแบบเอ้ยดูดไขมันเสร็จผิวเหี่ยวออกกำลังกายอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยหวังว่าเอ้ยอยากแบบลองใช้วิธีง่ายๆโดยใช้ตัวฮอร์โมนคุมหิวดูว่ามันจะช่วยไหม
อืม อืม อ่ะ เพราะตัวฮอร์โมนตัวเนี้ยนะ มันชื่อ มันชื่อ เอ่อ generic name ของมันชื่อ tirzepatide ซึ่งยาตัวเนี้ยเป็นยาในกลุ่มที่ต่างจากตัวอื่นในท้องตลาดตอนนี้ เออ ก็คือมันมีทั้ง จี ไอ พี ที่เพิ่มขึ้นมา ปกติตัวอื่นจะเป็น จี แอล พี วัน จี ไอ พี เนี่ยที่ฉันบอกเธออะและฉันแนะนำว่า อ๋อ ถ้าเธออยากลดไขมันเพราะ จี ไอ พี ตัวเนี้ย
อืม
มันช่วยให้ ไปตรงที่ไขมันโดยเฉพาะ นอกจากลดน้ำหนักแล้วมันยังไปเอาไขมันดึงออกมาใช้เป็นพลังงาน
อืม
แล้วก็ช่วยลดไขมันโดยเฉพาะด้วย ซึ่งมันมี paper เยอะมากๆ ฉันก็เลยรู้สึกว่า
อืม
อ่ะ ถ้าอย่างนั้น เพราะฉันรู้สึกว่าเธอผอมอยู่แล้ว แต่ถ้าเธออยากลดไขมัน ฉันก็เลยแนะนำ
เออ
อืม แล้วเธอ
ฉันฉันก็เลยลองเพราะที่จริงมันมีหลายตัว
อ่ะ อ่า
แต่ว่าพอเธอบอกตัวเนี้ยฉันก็เลยลองแล้วปรากฏว่าผลลัพธ์อ่ะ
อืมแล้วเป็นไง เธอใช้ใช้มาเท่าไหร่แล้ว
คือ ใช้ไปประมาณสองสองอาทิตย์ละสองอาทิตย์เอ่อโดยที่ทานได้น้อยลงแล้วก็น้ำหนักลดลงไปประมาณสองกิโลแล้วเราก็เลยลองลอง
อืม อืม น้ำหนักสองกิโลอ่ะฮะ
ลองชั่งเครื่อง iBody ดูอะ
อืม
มวลไขมันตอนเนี้ยเหลือแค่หนึ่งกิโลเอง
ฮะ
เออน้อยลงมากๆแล้วขาฉันก็เล็กลงฉันจากเดิมใส่กางเกงไซส์
ทำไมเธอน้อยมากฉัน โฮ้ย
L อ่ะฉันเหลือไซส์ M